ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม HL SPD 23ครับ แล้วในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ทุกคนก็ไปพิมพ์กันเอาเองครับ อันนี้เลยครับ แล้วผมก็ขอไปเล่นแป๊บหนึ่งให้ทุกคนดูกันนะครับ ผมก็จะไปเล่นกันเลยครับ ก็อยู่ในเกมกันแล้วครับ แล้วผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ถ้ากดที่เป็นไพ่ตรงนี้แหละ มันก็จะมีการ์ดมาให้พวกเรานะครับ นี่คือการ์ดทั้งหมดของผมนะ อันนี้มันเติมได้แค่ไอแต่ลูกกวาดนี้ครับ แต่ผมก็เป็นสายฟรีนะครับ ผมก็จะไม่เติมอะไรนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณด่าน ด่านอะไรก่อนคะเนี่ย ด่าน Powerpuff Girl นะครับ ขอบอกเลยครับ ด่านนี้ยากมากอ้าวสัญญาณไม่ค่อยมี เดี๋ยวเราไป น่าจะได้กันแล้วนะ โอเค เพราะว่าผมก็ผ่านมาหลายด่านมากแล้วครับ ก็ Adventure Time 3 ด่านนะครับ แล้วก็หมีแบแบแล้วก็เบนเทน แล้วก็อะไรเนี่ย แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ แต่ผมก็มาถึงด่าน Powerpuff Girl แหละ แล้วผมก็จะเล่นให้ทุกคนดูครับ แต่ถ้าผมแพ้เนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะไปเริ่มเล่นกันก่อนครับ ไปเลย เล่นดิ โอเค ไปแล้ว จังหวะนี้ผมน่าจะชนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอ โอเคก็อยู่กันในเกมแล้วครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้บัตเตอร์คัพแล้วก็ควีนไปก่อน แล้วก็กรีซแล้วก็ตัวอะไรนะลืมแล้ว ช่างมันเถอะ คิงไอซ์มาเลย ตุ่มชุบคิงไอซ์โคตรโหดเลยครับบอกเดี๋ยวเอามาเซลีนไปต่อ มาเลยมาเซลีนชุบมาเซลีนเนี่ยก็จะเรียกโครงกระดูกมาครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เริ่มแย่แล้ว เพราะว่าผมก็เล่นมาหลายด่านพอแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่ชนะสักทีหนึ่งอะผมขอยกนิ้วให้กับด่านนี้เลยครับ โอเค ผมน่าจะแพ้แหละเนาะมั้งนะ โอ้โห มีบอสซอมบับเบิลบัตเตอร์ครับ โอ้โห โอ้ my god โอ้โห แพ้แน่เลยเราแอะโอ้โห ต้องกรีดไปก่อน กรีดกรีดกรีดโอเค กรีดไปแล้ว เอาคิงไอไปตั้งที่ไอ้พวกเขาพวกเจ้าหญิงม่วง โอ้โหแย่และแย่และ โอ้โหอย่าอย่าอย่า ขอร้องขอร้อง ไปเลย ไอแมว มันชื่อว่าอะไรวะลืม ตอนนี้เอาเวนไปสมทบตรงนี้ก่อน โอเคผมได้มา1ดาวแล้วครับ ก็คือโอ้โหเจ้าหญิงเงือกแล้วก็ฮันซันอาบเดีย ชึบกริสไป เรายังไม่ได้ใช้ยานนี้เลย นี่ของเบนเทนใช่เอ้ยนี่เป็นรถถังของเบนเทนใช่ไหม อันนี้คือกรีซใช่ไหม หรือว่าไม่ กรีซมันก็คือร่าง ของ มันชื่อว่าอะไรกรีซนั่นแหละที่เป็นร่างของอัปเกรด แต่นี่มันน่าจะไม่ใช่กรีซ มันคืออะไรวะ โอเค ผมน่าจะแพ้แหละทุกคน เพราะว่าผมเสียป้อมไปด่านหนึ่งอ่ะเอ้ย ผมเสียป้อมไปอันหนึ่งอ่ะ โอเคผมน่าจะแพ้แน่นอนอ่ะ สัญญาณก็ไม่มีโถ ผลสรุปออกมานั่นก็คือแพ้แน่นอนครับทุกคน <laughs> แพ้แน่นอนทุกคน สายฟ้า ก็มาซิลีนแล้วก็เจ้าหนูเอ้ยเจ้าแมวดิโธ่พูดผิดแหละ โอ้โห แพ้แน่เลย โอ้ ตาย อย่างเดียวครับทุกคน แพ้แน่นอน2 1 ปุ้ม แพ้ แต่ถ้าเล่นด่านง่ายๆเนี่ยผมก็ชนะอยู่แล้วนะครับแล้วก็โอ้โห เดี๋ยวขอตัดโอเคครับมาต่อเลยครับอันนี้มันก็จะมีรางวัลแบบว่า ประจำสัปดาห์เลยครับนี่ครับเอ้ย ก็ประมาณนั้นแหละแล้วมันก็จะมี การ์ดมาให้พวกเราครับ เนี่ยผมก็เนี่ยแบบนี้ครับผมได้ปืนใหญ่มาแต่ผมมีแล้วแล้วก็มีอีกแล้ว อุ้ยอันใหม่ทุกคนอุ้ยได้อะไรวะ อุ้ย เยี่ยม ดีดีดีเพราะว่าผมก็มี skin หนึ่งแล้ว โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดีดีดี อุ้ยโคตรดีใจ โอ้ดีมากดีมาก เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน ยุบ ตัวใหม่ตัวใหม่ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เดี๋ยวผมอัปเกรดให้มันก่อนเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนชุดโอเค ชุดนี้นะครับเนี่ยผมมี skin อันนึงครับ เดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดก่อน อัปเกรด มันมีการอัปเกรดแบบว่า แล้วก็มีเลเวลนะครับผมอยู่เลเวล8แล้วนะครับ นี่ครับ ผมจะเอามาใช้ดีไหมเนี่ย เอามาใช้ดีกว่า แทนตัวอะไรดี เอาตัว รถถังของเบนเทนแล้วก็แล้วกัน โอเค น่าจะได้แหละ โอเค ตัวนี้โหดป่าวะ น่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมอัพให้โคกระดูกก่อน จุ๊บ ผมเนี่ยก็ไม่ได้อัพแบบไปมั่วๆครับเดี๋ยวผมจะให้ขึ้นเลเวลตรงนี้แหละ เนี่ย อันนี้คือเลเวลของเรานะครับ เดี๋ยวผมขออัพมันนี้อีก เพราะผมก็มีเงินเยอะอยู่แล้วครับ มี อีก โอ้โห มาได้ตลอดเลยนะเน็ตเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเขาตัดอีก โอเคมาต่อทุกคน อันนี้เนี่ยที่ผมได้อันนี้มาเนี่ย ผมก็คือสายฟรีครับ แต่ ผมได้70ลูกกวาดได้ไงครับ เพราะว่าหนึ่งเลยครับ ทุกคนมากดที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวโอเค เนี่ย มันจะมี เวลาจำกัด ครึ่งชั่วโมงครับ ทุกคนต้องรอให้ถึงหนึ่งเอ้ยทุย ทุกคนต้องทำให้ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงจะได้ไอตัวเนี้ย ทุกคนต้องรอนะ ถึงจะได้พวกเนี้ย มันก็จะมีเวลาจำกัดอยู่นะครับ เนี่ยครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังมีการ เปิดกาชาอีกด้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ โอ้โหนี่มีแข่งกิสลี่แพนด้า รวมทั้ง3ไปเลย บอสซอมบัตเตอร์คัพบับเบิล แล้วก็เป็นทีมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าใครชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe โอ้เดี๋ยวผมก็ลืมไปอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวผมก็ตัดอีกเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ย ผมรำคาญมันเหลือเกิน รำคาญโคตรเลยครับ มาต่อกันเลยครับ แล้วก็มันก็จะมีไอ้พวก อีกแล้วเหรอ โอ้ยรำคาญมากครับ เดี๋ยวกดผิด เจ้าโอเคครับเนี่ยมันก็จะมีไอตัวป้อมปราการอะไรครับเนี่ยครับ เนี่ย ก็โทษ มีแล้วก็มีไอตัวนี้นะครับ ก็น่าจะโหดสุดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นป้อมเหมือนเดิมอ่ะ แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยใครชอบเกมนี้ก็โหลดมาเล่นได้เลยนะครับ แล้วผมก็ ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะ